โอ้โห พี่น้อง โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เราก็มีเห็ดเผาะเหมือนกัน นี่นี่นี่ฮะ เอาลองเขี่ยดูซิว่าใช่เปล่า โอ้โห นั่น นี่นี่นี่ลูกสอง นี่ออกมาแล้ว ลูกใหญ่ๆ สองลูกเลย โอ้โห นี่อีกลูกหนึ่ง นี่นี่นี่ โอ้โห ลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าเล็กก็ต้องหาบ้าง นี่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  ลูกใหญ่ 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 นี่ฮะ เห็ดเผาะ เนี่ย เอาเก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวเราเอาไปแกง มาเจออีกลูกหนึ่งฮะ นี่นี่นี่กำลังสวยๆ เลย นี่นี่เราเห็นมันโผล่ออกมาแบบนี้ เราดูว่าที่มันเกิดเป็นยังไง นี่ <laughs> อยู่ข้างๆ สนามตะกร้อเนี่ย ตรงเนี่ย ข้างทางเลย ริมทางเลยนะ น้าเล็กจะลองแคะดูว่าลูกใหญ่ไหม นี่ เนี่ยเป็นเห็ดเผาะหนังนะเนี่ยนะ มีไม่ค่อยเยอะ มีไม่ออกไม่เยอะ แต่ว่าให้รู้แล้วว่าเห็ดเผาะออกแล้ว เนี่ยสุดยอดจริงๆ เลยฮะ อ่ะ มาสรุปผลกันหน่อยเนี่ย หาได้ 6 เม็ดนะ นี่ 6-7 เม็ดเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ ลูกใหญ่ๆ แบบนี้เลย นี่แหละ <laughs> เห็ดเผาะเกิดตรงนี้ฮะนี่ ริมทางลาดยางเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เนี่ยบนโคนต้นไม้ โคนตะเคียนนะเนี่ยนะ นี่แหละใครปลูกสวนป่านะ ปลูกต้นไม้ก็จะที่เป็นตระกูลไม้ยางเนี่ย รับรองว่ามีเห็ดแน่นอนนะ ได้เห็ดแน่นอนเนี่ยทุกปีจะออกเยอะ แต่ว่าปีนี้ออกน้อยน้าเล็กคิดว่าออกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าดูฮะ เราสังเกตที่พื้นหญ้าเนี่ย พื้นหญ้ามันหนาแบบนี้มันโผล่ออกมายากนะ บางทีเราโผล่เจออีกทีก็แตกแล้วแก่แล้วนะ นี่นี่นี่โซนอย่างเงี้ยเนี่ย ทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย ป่าเห็ดเผาะเนี่ย เนี่ยข้างสนามข้างถนนเนี่ยนะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาว่าดูว่าเห็ดเผาะมันเกิดแล้วฮะนะ ในโซนริมทาง เกิดอีกเหรอ เจออีกเหรอ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูเนี่ย นี่คนหาเห็ด นี่ไหน นี่น้องดารัต โอ้โห เก่งมาก เอา เก็บเลย เก็บเลย อ่ะ เก็บเลย นี่ฮะ อ่ะ เขี่ยออกมา นี่ฮะ นี่เรามาหาเห็ดเผาะกันแบบนี้เลย อุ้ย ลุ้น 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 ปึ้ง <laughs> ลูกเล็กๆ เท่านิ้วก้อย แต่ว่าเนี่ยสะสมได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ นี่หากันริมทางนู่นฮะ ตรงนู้นก็มีคนหา เดี๋ยวไปดูน้องเขาหาเห็ดไหน ได้เยอะหรือเปล่า ไหนดูหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย เนี่ย นี่ โอ้โห ได้ดอกใหญ่ๆ เหมือนกัน ได้พอแกงเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อ้าว นี่น้องดารัตกับเนี่ย ช่วยกันหาเนี่ย เอาเห็ดเผาะมาเติม โอ้โห ได้เยอะนะเนี่ย นี่พอแกงเลย โอเค โอเค หาต่อไปอีก
ได้อีกเม็ดหนึ่ง
โอ้ นั่น เห็นไหมฮะ เห็ดเผาะหากันแบบนี้เอง
เจออีกแล้ว
ไหนน้องดารัต เจออีก โอ้โห ตาดีจังเลยอะ เอา เอา อุ้ย ลูกใหญ่นะนั่น เอามานะ เอาไปให้คนที่เขาหาเขากิน นี่แหละฮะ ก็เป็นการเรียนรู้นะ วิถีธรรมชาติ วิถีบ้านๆ นะ อยู่ที่นี่ก็เนี่ยสามารถหาเห็ดได้ เมื่อกี้น้องเขาก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ได้พอแกง ไม่ต้องไปซื้อหาอาหารที่ตามตลาดนะ เรามาหากันแบบนี้เลยนะ เนี่ยในสวนป่าตะเคียนเรา สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ